สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงการทดลองเรื่องที่ 8 การสั่นพ้องของเสียงสำหรับวิชาปฏิบัติการฟิสิกส์พื้นฐานกันนะครับ วัตถุประสงค์ของการทดลองนี้ก็คือ เพื่อศึกษาปรากฏการณ์การสั่นพ้องของเสียง หรือ Resonance 2. เพื่อหาค่าอัตราเร็วของเสียงในอากาศ 3. เพื่อหาวิธีวัดค่าความถี่ของเสียงที่ไม่ทราบค่า สำหรับวิธีทดลองจะแบ่งออกเป็น 3 ตอน ตอนที่ 1 จะหาค่าอัตราเร็วของเสียงในอากาศ โดยใช้วิธีการสั่นพ้องของเสียง เริ่มต้นจัดชุดทดลอง โดยเลื่อนกระป๋องที่ปรับระดับน้ำขึ้น จนกระทั่งระดับน้ำในหลอดแก้วทรงกระบอกอยู่ที่ตำแหน่งใกล้ปากหลอด เปิดสวิตช์เพื่อเลือกความถี่ของเสียงที่มีความถี่เท่ากับ 360 เฮิรตซ์ โดยสังเกตไฟจะติดเป็นสีแดง แล้วปรับค่าความดังของเสียงด้วยปุ่มปรับเสียงให้พอเหมาะ จัดชุดอุปกรณ์ดังรูปโดยนำกระป๋องขึ้นมาด้านบนสุด สังเกตระดับน้ำ ควรจะมีระดับน้ำอยู่ประมาณ 10 เซนติเมตร เปิดสวิตช์ เลือกความถี่ของเสียง เป็นสีแดง สามารถปรับระดับความดังของเสียงด้วยปุ่มปรับ ข้อควรระวังคือ ลำโพง ควรจะไม่สัมผัสกับปากท่อ จากนั้นค่อยๆปรับระดับน้ำให้ระดับน้ำลดลง นั่นหมายความว่าความยาวของท่ออากาศก็จะเพิ่มขึ้น คอยสังเกตเสียงที่เกิดขึ้นจากการสั่นพ้อง บันทึกตำแหน่งที่ดังที่สุด บันทึกเป็นค่า L1 จากนั้นเราจะทำให้เกิดการสั่นพ้องครั้งที่ 2 ซึ่งระดับน้ำจะอยู่ต่ำกว่าเดิมมาก ในตอนที่ 2 เราจะหาค่าอัตราเร็วของเสียงในอากาศจากอุณหภูมิของอากาศโดยอ่านค่าอุณหภูมิของอากาศในหน่วยองศาเซลเซียส จากนั้นนำอุณหภูมิที่ได้มาคำนวณเพื่อหาค่าความเร็วของเสียงในอากาศจากสมการที่ 5 ในตอนที่ 3 ทดลองเหมือนกับตอนที่ 1 แต่ใช้ความถี่ของเสียงซึ่งเป็นสัญญาณสีน้ำเงิน